ใครคือปู่ยามะที่เก่งที่สุด เดี๋ยวมาดูกันครับ
修正確定
検査残月。
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave soul วันนี้มาพบกับการจัดอันดับปู่ยามาโมโตะเกนริวไซชิเงคุนิที่เก่งที่สุดในเกม bleach brave soul นะฮะ ปู่ก็จะมีอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ตัวนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวไหนอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่กันบ้าง ก็มาเริ่มกันเลยที่ตัวแรกตัวนี้นี่แหละที่ขึ้นอยู่ อันดับที่ สิบเอ็ด นะฮะ ก็เป็นปู่ยามะลำดับสุดท้ายที่อ่อนที่สุดเลย ตัวนี้ก็ได้ฟาร์มที่เก่าแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีฟาร์มแรงด้านอะไรเป็นพิเศษนะ ไม่ได้แรงปกติ ไม่ได้แรงแบบฮิตแรงนะฮะ มันก็เลยทำให้ตัวนี้อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด นะ เดี๋ยวไปดูอันดับที่ สิบ กัน อันดับที่ สิบ ครับ ตกเป็นของปู่ยามะอาหมัดคู่สีเขียว ก็ตัวท้ายๆก็น่าจะไม่ได้อธิบายอะไรกันมากมายนะโอ้แต่ว่าตัวนี้ก็มีความเก่งอยู่ เก่งที่เก่งกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงเนี่ย มีฮิตแรงด้วย แต่ว่าใส่เป็น เอ ที เค เยอะกว่า ถูกออกแบบมาให้เล่นทั้ง เอ ที เค แล้วก็ เอส พี ครับ ตัวสมัยก่อนจะเป็นแนวนี้แหละ ตัวนี้จึงจัดอยู่ในลำดับที่ สิบ นะฮะ เดี๋ยวไปดูลำดับที่ เก้า กัน อันดับที่ เก้า ครับ ปู่ยามะม่วง ดาบไฟ ตัวนี้น่าจะเป็นภาคที่ดาบฟันวิญญาณก่อกบฏหรือเปล่า เอ้ยใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่แน่ใจ แต่ตัวเนี้ยถูกจัดลำดับในลำดับที่ เก้า ก็คือเก่งกว่าตัวเมื่อกี้แน่นอน แล้วก็อาจจะไม่ได้เก่งมากสักเท่าไหร่ แต่การโจมตีของเขามีสถานะไฟด้วยนะ แล้วก็แรงฝ่าตัวเมื่อกี้อยู่นิดนึง เล่นสะดวกฝ่านิดนึงก็เลยถูกจัดอยู่ในลำดับที่ เก้า นะฮะ อันดับที่ แปด ครับ ตัวนี้ปู่ยามะเขียว ตัวนี้เป็นสาย เอ ที เค หรือว่าสายตีปกตินะ ตีแรงเอาเรื่องเลย ค่า status แบบแลสูงลิ่ว แต่ว่าตัวเก่าพอสมควรแล้วฮะ ก็เลยถูกจัดอยู่ในลำดับที่ แปด เก่งอยู่พอเล่นได้นะ ถ้าเอาไปเล่นในปัจจุบันเนี้ยพอเล่นได้ แต่ว่าไม่ได้แบบเก่งเวอร์วังอะไรขนาดนั้น มันแค่แบบพอเล่นได้เฉยๆนะฮะ ก็จัดเป็น rank ก็น่าจะอยู่ rank ต่ำๆ เกือบรองสุดท้ายเลย แต่ผมไม่ให้รองสุดท้ายนะเอ้ยผมไม่ให้สุดท้าย แต่แค่ให้เกือบรองสุดท้ายเลยสำหรับปู่ ปู่เขียวตัวนี้จึงถูกจัดอยู่ในลำดับที่ แปด ครับ เดี๋ยวไปดูลำดับที่ เจ็ด กัน ลำดับที่ เจ็ด ครับ ตกเป็นของปู่แดง ปู่แดงร่างนี้ เออ นี่แหละ ร่างนี้เป็นภาคดาบฟันวิญญาณก่อกบฏนะ ก็เป็นตัวตีไกล ตีไกลเลยแหละ ตัวตีไกลตัวแรกของปู่ยามะเลย ก็เป็นตัวที่เอาเรื่องอยู่นะ skill การเล่นแล้วก็สอง killer ด้วย ยมทูตฮอนโลเลย ลิงก์ก็ดีครับ ความเสียหายแรง ยี่สิบ ครับ แล้วก็ลด cool time สิบสอง เอ้ย สิบ สิบ ลิงก์ดีมาก ดีจัด การโจมตีเป็นการโจมตีไกล ติดไฟอย่างแน่นอน มี ability อ่า เพิ่มความแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม้ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cool time สิบ นะ ลดไฟ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ก็เอาเรื่องอยู่ตัวนี้ ก็เลยถูกจัดอยู่ในลำดับที่ เจ็ด อันดับที่ หก ครับ ปู่ยามะเขียว ตัวนี้ก็เป็นตัวสีเขียว สีเขียว อ่า สีเขียวที่เพิ่งมี มีกาชาเร็วๆนี้เลย ตัวละครเร็วๆนี้แหละ ตัวนี้ถูกจัดอยู่ในสีเขียว จริงๆก็ตึงอยู่นะ เก่งอยู่ แต่ว่าด้วยความที่ อ่า ยังไม่ถูกปรับดาวแดง แต่ถ้าเกิดว่าถูกปรับดาวแดงขึ้นมาแล้ว จะโหดขึ้นฝ่านี้อย่างแน่นอนครับ คือมันยังมีตัวละคร อ่า ไล่ๆกันอ่ะ ถูกปรับดาวแดงแล้ว ซึ่งไล่ๆกันมันก็เก่งผิดกันไม่เท่าไหร่เนาะ มันก็เลยแบบโอโอเคดูดีกว่าตัวนี้อยู่นิดนึง โอเค รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ขอบเขตโจมตีแรง ฮิตแรง ติดสถานะบวกยี่สิบด้วย มีบล็อกการหลบหลีกของ ไร้สังกัด ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะสำหรับปู่เขียวตัวนี้ มาตอนที่ลำดับที่ห้าครับ ปู่ยามาโมโตะฟ้า ตัวนี้เพิ่งเพิ่งถูกปรับดาวแดงไปได้ไม่นานสักเท่าไหร่ทำให้เขาโหด แรงรุนแรงพอสมควรเลยนะฮะ เมื่อเลือดเต็มก็คือแรง ดูดีอยู่เลย ตัวนี้ก็เป็น สาย เอส พี แปดร้อยแปดสิบ ซึ่งสูงมากๆครับ ถูกปรับมาแล้วสูงมาก มีลิงก์สองอัน ลด cool time แรง สิบสอง แล้วก็เลือดเต็มความเสียหายทั้งหมดบวกสิบหก นะ ติดสถานะไฟลวกบวกสามสิบ การโจมตีทั้งหมดเป็นสถานะไฟ ความเสียหายไม่ตาย อ่า สี่สิบ ลด cool time แรง สิบสอง เลือดเต็มแรงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดแข็งไม่ติดไฟ ฮิตแรงบวกหนึ่ง อ่า ฮอนโล สีแดงติดสถานะได้ง่ายขึ้น จริงๆมันก็พอกับตัวเมื่อกี้นั่นแหละ แต่ว่าผมให้ตัวนี้สูงกว่านิดนึง นิดเดียวนะ โอเค เดี๋ยวไปดูลำดับต่อไปกันครับ ลำดับที่สี่ครับ ตกเป็นของปู่ม่วง พี วี พี ตัวนี้นำมาเล่น พี วี อี ก็ได้อยู่ ดูดีอยู่พอสมควร แต่ก็เล่น พี วี พี ได้โหด โหดจัดอยู่ ปูหมัดคู่หมัดไฟตัวนี้นะฮะ สาย เอ ที เค เป็นตัว โหมดต่อสู้ ตัวตึงๆตัวหนึ่งเลย ลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับนะ มีอ่อนแรงและไฟ ก็คือไม่ติดอ่อนแรงไม่ติดไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่อนแรงและไฟเจอบ่อยมากใน พี วี พี นะฮะ แล้วก็ช็อตอีกอันหนึ่ง พวกความเสียหายปกติ อ่า ยี่สิบ เลย แล้วความเสียหายที่ได้รับ สิบหก มีตายเกิดด้วย เฉพาะต่อสู้ทะลวงไร้เทียมทาน เฉพาะต่อสู้ไร้เทียมทานชั่วขณะ สิบ วิตอนเริ่ม เฉพาะต่อสู้ศัตรูฟื้นฟูไม่ได้ครับ ฮิตปกติบวกหนึ่ง super armor ก็คือมี ability เกี่ยวกับเฉพาะต่อสู้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะ ก็เลยตัวนี้ก็ถูกจัดอยู่ในลำดับที่สี่ เดี๋ยวมาดูลำดับต่อไปกัน อันดับที่สามครับ ปู่ยามะ ร่างนี้ ร่างหมัดคู่ เป็นตัวมีประโยชน์นะตัวนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะแรง แต่ถูกจัดอยู่ในอันดับที่สามนะฮะ ก็เป็นสาย เอส พี แปดร้อยสี่สิบสาม เลย แล้วก็มีลิงก์ที่มีประโยชน์นะ สังหารก็ดี สังหารมนุษย์ด้วย สังหารหายากอยู่ ลิงก์ drop หยาดน้ำสีม่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปดู ability กัน การโจมตีไม่ติดสถานะนะฮะ passive ก็เป็นพวกสะดวกสะดวกนะ หลบฉุกเฉินเพิ่มระยะ super armor นะฮะ สะดวกสบาย ability นะ ความเสียหายแรงอ่าหกสิบ โอ้ แล้วก็ไม้ตาย หกสิบ ไม้ตาย อ๋อ ความเสียหายไม้ตายดูดีอยู่นะเนี่ย ลดคุณทำแรง สิบสอง ครับ drop คลังด้วย เจ็ดสิบ มีประโยชน์ drop คลังครับ drop หยาดน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากลิงก์แล้วก็ drop เองด้วยฮะ ฮิตแรงบวกหนึ่ง โจมตีใส่ศัตรูที่ไม่ติดสถานะผิดปกติจะแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับได้ฮิตแรงบวกสองมาเลยนะฮะ โอ้ ก็ถือว่าโอเคครับ มียกเลิกการศัตรูด้วย ฮิตแรงบวกสองบวกหกสิบ สองร้อยหกสิบ นะฮะ แต่ถ้าศัตรูมีสถานะก็แรงแค่หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เลยถูกจัดอยู่ในลำดับที่สามนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมั่นคง มันก็เก่งอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ มันไม่ค่อยเสถียรไง อันดับที่สองครับ ปู่ยามะส้มร่างหนุ่ม ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้จริงๆเก่งมากนะฮะ ในโหมด พี วี พี หรือว่าโหมดต่อสู้คือค่อนข้างที่จะโอเคเลย แต่ว่าอันนี้จัดเป็นแบบโดยรวมนะ ก็จัดเป็น พี วี อี ซะส่วนใหญ่ ก็เลยให้อยู่ในอันดับที่สอง ลงมาในโหมด พี วี อี ก็ไม่ใช่ว่าจะแย่นะฮะ เก่งอยู่เหมือนกันเลย สาย เอ ที เค แปดร้อยสิบเก้า ครับ ลิงก์ก็ดีมากลดความเสียหายที่ได้รับ แถมยังมีสอง killer นะ มีสองสถานะ ติดไฟแล้วก็แผลฉกรรจ์เลย สถานะดีๆทั้งนั้น ถ้าสองลดพลัง passive ก็หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง เอ่อ ไม่ติดช็อต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทะลุกาดสีแดงด้วย เอาไว้เล่น พี วี อี ได้เลยฮะ Ability ครับ ลดความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบ ครับ แล้วก็เมื่อเลือดเหลือครึ่งหลอดถึกขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะต่อสู้ สิบ วิแรกครับ เอาไปเลยเบิ้ลฮิตปกติบวกหนึ่ง อันนี้แถมนะฮะ ก็เฉพาะต่อสู้ครับเมื่อมีการตายเกิดขึ้นนะปู่เขาจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะฮะ ก็ถ้ามีคนตายไปเท่าไหร่อ่ะหนึ่งตัวก็แรง ยี่สิบ สองตัวก็แรง สี่สิบ สามตัวก็แรง หกสิบ โอ้โห แรงจัดนะเนี่ย แรงมาก เฉพาะต่อสู้ครับ เอ่อลดความเสียหาย อ่าบล็อกบล็อกบล็อกการตายเกิดของศัตรู นะแล้วก็ทะลวง ทะลวงสถานะไร้เทียมทานเฉพาะต่อสู้ไร้เทียมทานชั่วขณะตอนเริ่มสิบวิ ฮิตแรงบวกสองเลยนะฮะ โจมตีติดสถานะแบบทันทีครับตีหนึ่งทีปุ๊บติดสถานะเลยแต่ก็อันนี้มีข้อยกเว้นนะยกเว้นก็คือศัตรูที่มีบล็อกมีบล็อกอันเนี้ย สมมติปู่ปู่แจกไฟใช่ไหมศัตรูมีบล็อกไฟก็คือไม่สามารถ ติดสถานะเขาได้ แต่โดยปกติครับสามารถตีติดสถานะได้เลยนะ ตัวนี้ก็ ดีจัดๆถึงจะเอามาเล่นใน พี วี อี ก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมจึงถูกจัดอยู่ในลำดับที่สอง เดี๋ยวไปดูลำดับที่หนึ่งกันครับ อันดับที่หนึ่งนะครับยังตกเป็นของปู่แดงอยู่ ปู่แดงบังไค ดาบไม่เป็นเท่าฐานนะฮะอันนี้ ก็เป็นอันดับที่หนึ่งนะเป็นสาย พี วี อี ฟาร์มทั่วไปอันดับที่หนึ่งของสาย พี วี อี นะฮะ ก็คือเก่งที่สุดเลย ก็ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเดี๋ยวมาทูตหัวหน้าหน่วยสังหารควินซี่แล้วก็สังหารฮอลโลฮะ สาย เอส พี เลยแปดร้อยห้าสิบหกเยอะอยู่นะถ้าสองเป็นวอร์เทคติดตามด้วยนะอันนี้คือเขาแจ๋ว ลิงก์ลดความเอ่อลด cool time ถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับลิงก์นะฮะ เดี๋ยวไปดูทางด้านของ ability นะการโจมตีติดอ่อนแรงและไฟ ถ้าสองเป็น Vortex ติดตาม Passive บล็อกการหลบหลีกของ Hollow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Hollow ตีเราโดนบ้างไม่โดนบ้างนะหลบฉุกเฉินบวกสอง แล้วก็ขอบเขตแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ability ครับความเสียหายแรง สี่สิบ ลด cool time แรง สิบสอง แชร์การกันสถานะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพื่อนไม่ติดสถานะ เราไม่ติดสถานะด้วยฮะ ก็คือเพื่อนในทีมก็ไม่ติดเราก็ไม่ติดแต่เราต้องไปยืนแช่ก่อนนะเราต้องไปแฝงเท้าหาเซียนก่อนถ้าเราไปยืนแช่ในบ่อไฟเพื่อนก็ไม่ติดไฟบ่อน้ำแข็งเพื่อนก็ไม่ติดน้ำแข็ง นะฮะอันนี้เป็น ability ที่ดีมากฮิตแรงบวกหนึ่งความเสียหายไม่ตายเอ้ยเออฮิตไม่ตายบวกหนึ่ง ติดสถานะบวกห้าวิ เมื่อติดไฟเพิ่มไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับความแรงแล้วก็เมื่อติดอ่อนแรงบวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองสถานะสองสถานะนี้ติดพร้อมกันได้ฮะ ลดค่าป้องกันทะลุกาสีแดง แล้วก็ ทะลุกาสีแดงนี่ค่อนข้างดีนะดีมากดีมากๆพลังกดดันวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติฮะก็รวมๆแล้วคือแรง สายนี้แรงโดยปกติก็ พอดูได้ยิ่งติดสถานะคือยิ่งแรงแล้วก็ไม่ตายแรง ก็เลยทำให้เขาติดอันดับหนึ่งนะ ในวันนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องเสริมกันฮะสำหรับปู่ยามะสองตัวที่อยู่ top top อ่า พี วี พี วี พี เริ่มด้วยตัวที่หนึ่งตัวนี้ติดอันดับหนึ่งเลยของปู่ที่เก่งที่สุดในสาย พี วี พี หรือว่าหมวดต่อสู้นะฮะ นอกจากจะเป็นอันดับหนึ่งของปู่แล้วยังเป็นอันดับหนึ่งของเกมในตอนนี้ด้วยนะฮะสำหรับปู่ตัวนี้นะ ผมให้แท่นที่หนึ่งเลยในโหมด พี วี พี หรือว่าโหมดต่อสู้นั่นเอง ต่อไปเป็นตัวที่สองตัวที่สองก็ เก่งใน พี วี พี อันดับสองของปู่นะฮะแล้วก็เป็นเก่งใน พี วี พี ลำดับต้นๆเหมือนกัน นั่นก็คือปู่ม่วงหมัดคู่นะฮะร่างนี้นั่นเอง สองตัวนี้ก็ติด top เลยฮะ ก็คือยังดูดีอยู่ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ให้กับทุกคนหรือว่าสายปู่ที่ต้องการจะเล่นปู่นะกำลังสับสนอยู่ว่าปู่ตัวนี้ดีไหมดีไหมฮะก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ